บางครั้งเรามีตัวสายชาร์จ สายหูฟังอย่างเช่นตัวนี้สายชาร์จ Apple Watch นะครับ หรือว่าใครมีสายหูฟังสายชาร์จต่างๆนะครับ เราจัดเก็บก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ หากต้องการสายรัดเพื่อจัดเก็บนะครับ ตัวนี้ Goojodoq แบบตีนตุ๊กแกลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ตอบโจทย์การใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ใช้งานได้หลายอุปกรณ์นะครับ เราก็ตัด ตามความยาวขนาดที่เราต้องการนะครับ เพื่อจะใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราตัดให้ดูนะครับ ใช้กรรไกรหรือว่ามีดก็ได้นะครับ นี่ครับ อันที่เราตัดมาขนาดนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ การใช้งานนะครับ เราต้องการจัดเก็บลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับ เก็บพกพาง่ายสะดวกนะครับ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ หรือบางคนอาจจะ จัดเก็บในลักษณะอื่นนะครับ บางคนอาจจะ จัดเก็บเป็นลักษณะ ม้วนกลมลักษณะนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็อาจจะ ใช้2ชิ้นนะครับ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็อาจจะ ใช้มากกว่า1ชิ้นก็ได้นะครับ นะครับ ก็สะดวกดีในการจัดเก็บ ไม่ไปพันกับสายอื่น บางคนเก็บไว้ในกระเป๋ามีสายชาร์จเยอะนะครับ ก็จัดเก็บ ให้เป็นระเบียบลักษณะนี้ได้ด้วย ตัวเทปไนลอน แบบตีนตุ๊กแกของ Goojodoq ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาหลักสิบเท่านั้นนะครับ